ดูปักหลัก Channel นะ
นี่นะครับ
นี่นะ
น้ำยำน้ำยำสูตรพิเศษนะน้ำยำคาราเมล
คาราเมล หืมเป็นไงครับ ยังไงครับ
มัน
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวยแซ่บซิ่งนะ นะโอ้ยวันนี้มาดึกเลยนะครับ นี่นะดูคนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านนะ ไปทักทายน้องฝนกันนะครับ น้องฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
วันนี้มาดึกนะ
ตู้กลมกลางไอ้
เดี๋ยวดูวัตถุดิบก่อนนะ
ใจหนึ่งแล้วก็อันนี้สี่อัน
อืม ใกล้จะหมดแล้วนะ
ครับ
วันนี้ไปคิวไหนแล้วครับ
ตอนนี้ถึงแปดสิบแล้วพี่เหลือยี่สิบบิลแล้วค่ะหนึ่งร้อยค่ะ
ไปแปดสิบคิวแล้วนะโอ้พี่มาดึกเลยดีวันนี้
ค่ะ อืม
มา สิบคิวแล้วนะ
เหลือยี่สิบคิวสุดท้ายนะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นยำอะไรเอ่ย
เดี๋ยวถ้าทำตรงนี้เสร็จแล้วขอน้ำปลาร้าด้วยนะคะ
มาแบบนี้ก็เป็นยำแซลมอนนะ
สี่นะตุ๊กอันนี้สี่ค่ะ
ยำปูม้านะนี่นะ
ปูม้ามาแล้ว
จุกๆเหมือนเดิมนะ
อ้าวเจิดก็พูดตลกเนาะ
นะแซลมอนชิ้นโตๆเลยนะนี่นะ
ฮึบ
ชึบ
อืม
นี่นะ ออกมายั่วๆชิ้นโตๆนะ
ปึ๊บไปแล้วนะ
นี่
อีกหนึ่งนะตุ๊ก
อีกหนึ่งนะ
เจ๊เคยบอกว่าเจ๊ใช้แบตเตอรี่อ่ะก็เลย
เจ็ดสิบสอง
อันนี้กล่องขนาดใหญ่กว่าเก่าไหมน้องฝน
ใช่พี่
อืม กล่องใหญ่กว่าเก่านะ
คือเรื่องเรื่องเรื่องแพ็กเกจมันก็จะหมดอันไหนก็เอาอันนั้นมาหมดมีอันไหนมีก็เอานั้นมาบางที
อ๋อ
เพราะตอนนี้ของมันมันขนส่งเขาไม่ค่อยวิ่งพี่
อืม นึกว่าโรงงานผลิตไม่ทัน
ก็น่าจะเป็นส่วน
น้องฝนขายซะโรงงานผลิตไม่ทัน
ไปถามที่ร้านได้เลยหนูจ่ายตังค์แล้วหนูล็อกไว้หมด
กล่อง กล่องกล่องหมดชลบุรีนะ
เหรอ เหมากล่องหมดทั้งชลบุรีแล้วนะ
ใช่ไม่งั้นหนูก็ไม่ซื้อ
ไม่ได้อยู่ตรง
ไม่งั้นหนูบอกหนูจะสั่งตรงนะ สั่งอยู่หรือเปล่า
ลานอเนกประสงค์ตลาดนัดบางทรายค่ะ
เล็กหนึ่งนะตุ๊ก
สองมีอะไรบ้างค่ะที่
นะอยู่ระหว่างเคลียร์บิลนะ
เลขสองนะ
ปักหมุดมาที่ตลาดเทศบาลบางทรายได้เลย
เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงตรงนี้ถึงแปดสิบจบแล้วทำน้ำมันจะมีน้ำพิเศษอะไรพวกนั้นนะลูกนะเดี๋ยวย้ำนะเผ็ดมากเผ็ดน้อยตะกะลิกติกะลึกอ่ะ ไข่ปูไข่หมึกนะคะ
แล้วมาดูยำไข่ปูไข่หมึกนะ
ได้แล้ว
กำไปเลยสิครับ
ยิ่งดึกยิ่งกำไข่แน่นนะ
<laughs> น้องฝนชอบล้วงไข่นะ นี่นะอือหือ
ล้วงล้วงทีห้าไข่เลยนะ
ไข่ปูเป็นก้อนๆเลยปูโลเท่าไหร่โลตั้งเก้าร้อย
ไข่ปูโลละเก้าร้อย
ไข่ปูบ้านนะ ใช้ไข่ปูอย่างดีเลยนะครับ
ไม่ใช่บ้านเรานะคะบ้านเพื่อน
บ้าน บ้านเพื่อน <laughs>
คือตอนนี้ปลาร้าไม่มีตัวเลือกแล้ว
นี่เป็นยำกุ้งดองน้ำปลานะ
บ้านเพื่อนอยู่แถวไหนแถวระยอง
อ่ะอ่ะเมียงกะละมา เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ เป็นไข่ปู เอ อี ซี
เออใช่ค่ะ
นะกุ้งดองน้ำปลานะนี่นะ อืม
เขี่ยบินเร็วมากเลยนะครับ
เออเจ็ดสิบห้าอยู่ไหมคะ พี่จ๋าอ่าอ๋อสองเหรอคะแมงดาหนึ่งแดงเค็มหนึ่ง ใช่ไหมคะ พี่ พี่แดงเค็มมันเหลือนิดเดียวเองอ่ะ พี่เอาเป็นรวมกับอะไรไหม
พี่ขอฝาหน่อยครับ
อ๋อได้ได้ได้โอเค หนูหนูก็คิดแค่ราคาเดียวเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ
ก็คืออันนี้อะไร
ไข่ออกเยอะพี่วันนี้
น้องฝนจกแต่ไข่นะวันนี้นะ
หนูเวียนหัวมากเลย
วันนี้ไข่ไข่รัวๆนะ
ตอนนี้เราอยู่
ไข่ทะลักนะ
ปกติหนูหนูเป็นคนเห็นไข่หนูสู้ตายทุกวันนี้หนูเริ่มแบบ
เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบครับผม
รู้รู้สึกเริ่มเวียนเวียนหนาแล้ว ภาษาโคราชเขาเรียกเวียนหนาเวียนหัว
เวียดนามเวียนหัวนะ
เจ็ดสิบสองอันไหนรอ
นะไข่แมงดาไข่แดง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ
ร้อยเดียวพี่อันนี้เราให้
ฮะ
หนึ่งร้อยบาท
ลูกค้าราคาแค่ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาท
เราคุยกันกับลูกค้าค่ะเพราะอันนี้บินมันเริ่มแบบของแบบมีอะไรเราต้องคุยกันแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อวัตถุดิบเริ่มจะหมดนะ
ใช่ใช่ แป๊บหนึ่งลูกพี่ขอจบเซตนี้ก่อน แซลมอนกุ้งดองหอยแครง
อ๋อยังค่ะ ไปถึงเก้าสิบเพราะว่า เก้าสิบยกเลิก
ขึ้นบินอีกแล้วนะ
เจ็ดสิบสามค่ะ นี่นี่
แดง กุ้งดอง ยกรถ
สามร้อยห้าสิบค่ะ ตอนนี้รันคิวเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบครับผม
ยำปูม้าหนึ่งร้อยบาท จุกๆกันไปเลยนะ เนื้อแซลมอนชิ้นโตๆ
อ๋อหมดแล้วครับจ้าขอโทษด้วยค่ะ
เทป
นี่นะให้ดูนะชิ้นแบบ
อืม
หนาๆเลยนะครับ
นี่นะย่ามหาเสน่ห์นะ จงรักจงหลงนะ
โปรยโปรยเสน่ห์
<laughs>
ขอทำน้ำนะคะ
เจ็ดสิบสามอยู่นี่ค่ะอาของพี่
เดี๋ยวมาดูน้ำยำนะ
ห้อยกระเป๋า อ๋อ คือเขาพี่เขามาแล้วค่ะ
รสหนึ่ง
ไม่ล้าไม่พริก
ใช่สี่แล้วก็เผ็ดน้อยปลาร้าหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะ ไม่ล้าไม่พริกใช่ไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวมาดูไม่ร้าไม่พริกนะ
ปลาร้าเผ็ดน้อย
น้ำตาลคาราเมล
มันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง
เจ็ดสิบสองเท่าไหร่ลูก สี่ร้อยบาทเนาะ เดี๋ยวรอนับปลาร้าแป๊บนึงนะคะ
คนยำบอกว่ายำยากที่สุดนะไม่ใส่พริกนี่
ของที่คิวที่เจ็ดสิบสี่ยกรถอย่างเดียวเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
มะม่วงมันก็จะเปรี้ยวหน่อยๆ ข้าวโพดมันก็จะหวานหน่อยๆ
ไม่ปลาร้าธรรมดา
แบบ น้ำยำแบบไม่พริกนะครับ
เจ็ดสิบห้าค่ะ ครับผมครับขอรอน้ำยำรอนะ
เดี๋ยวดูน้องฝนชิมนะ ไม่ได้เห็นมาหลายวันแล้วนะ ดูหน้าน้องฝนนะ ดูสีหน้านะ เดี๋ยวดูสีหน้านะ เป็นไงครับ
จะเลียช้อนก็ยังไงอยู่
<laughs>
สี่ร้อย
มียกรถหนึ่งใช่ไหมหนู
สองอ่า
ไม่ลาไม่พริกอ่ะ
อ่าไข่แดงหนึ่งไข่แต่พี่เขาทำรวมกันไปแล้ว
อยากกินลอดช่องไหมคะ
นะ
นี่นะ
ร้อยเดียว
น้ำยำสุดละช่อง <laughs> นะครับอันนี้
น้ำยำสูตรลอดช่องเลยนะ
อันนี้ไม่พริกนะครับ เนี่ยถ้ากลับบ้านไปแล้วลืมนะพอเช้ามาเอาไปใส่ลัดช่องนี้ลืมแบบ
เจ็ดสิบหกค่ะ
ลัดช่องแซ่บเลยนะ
ใช่เลย ได้มะพร้าวมาเผื่อเอาน้ำยำไปราดซะงั้น
<laughs>
สี่ร้อย
ไม่ล้าไม่พริก
นี่นะอย่างที่บอกนะ จะกินรสชาติไหนไม่เผ็ดไม่พริกหรือไม่น้ำปลาไม่น้ำตาลอะไรบอกได้นะ
อ่าแล้วก็ไม่ปลาร้าเอ่อเผ็ดน้อยเหรอ
ปลาร้าเผ็ดน้อย
ปลาร้าเผ็ดน้อยครับปลาร้าเผ็ดน้อย
ปลาร้าเผ็ดน้อย
ปลาร้าเผ็ดน้อย
ได้ได้เห็นอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มีอยู่วินหนึ่ง
ยกรสเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวยก
เผ็ดเปรี้ยวปลาร้าไหมเผ็ดเปรี้ยวปลาร้าอ่ะโอเค
ปลาร้าเผ็ดเปรี้ยวปลาร้า
เดี๋ยวนะปลาร้าเผ็ดน้อยยกรสเหรอ
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยยกรสป่ะอันไหน เผ็ดน้อยธรรมดาเผ็ดน้อยห้าไข่เผ็ดน้อยห้าไข่
เผ็ดน้อยธรรมดาครับ
เผ็ดน้อยห้าไข่ปลาร้าใช่ไหมคะ
ปลาร้าเผ็ดน้อย
ขอถุงเล็กหนึ่ง
ตอนนี้รันคิวที่ อ่า แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเอ็ดครับผม
แปดสิบเก้าสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดครับ อ่าเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบรอเรียกเลย
อีกแล้วนะ
ปลาร้าเผ็ดน้อย
ครับ
อีกแล้วนะ
ไม่พลิกหมายถึงไม่พลิกในน้ำหรือว่าไม่
อืมเป็นไงหนู
ไม่พลิกทุกอย่างเลยนะ
เผ็ดน้อยค่ะ ต้องชิมดีๆ
เจ็ดสิบเก้าสักครู่นะคะ
แล้วก็อะไรเปรี้ยวเผ็ดเหรอหนู
อะไรนะ
เผ็ดเปรี้ยว
อันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดน้อย
ยกรสปลาร้า
อันนี้อะไรเผ็ดเปรี้ยว
no
อ่ะหนูอันนี้เจ็ดสิบเก้าค่ะ
นี่อันนี้เผ็ดเปรี้ยว
เผ็ด
นี่นะ
อันนี้เผ็ดน้อย
เปรี้ยว
ไอ้เผ็ดน้อยไหน
นี่นะเผ็ดเปรี้ยวนะ
เผ็ดเปรี้ยวยกรสเหรอ เผ็ดเปรี้ยวยกรส
เผ็ดเปรี้ยวยกรสปลาร้า
ครับจ่ายแล้วครับ
คืออันนี้รอน้ำยำของพี่เขาอย่างเดียวใช่ไหม
เจ็ดสิบสองไปได้เลยเขาอยู่ข้างหลัง
เปรี้ยวแน่นอน กลิ่นพุ่ง
เปรี้ยว
กลิ่นมะนาวออก
กินมะนาวหอมชื่นใจนะ
ไปแล้วนะเปรี้ยว
โอเครู้เรื่อง
อันนี้เปรี้ยว
หกร้อย อ่ะพี่วัดเลยพี่
เปรี้ยวนี้นะ
จบแล้วนะ
จบแล้วก็เอาน้ำปลาร้าปกติ
น้ำปลาร้าปกติ แล้วไม่ปกติน้ำอะไร
ปกติน้ำอะไร
เอ่อขอมะนาวหน่อยค่ะ เดี๋ยวขอเติมแป๊บหนึ่งแล้วเราจะจ้วงกันนะคะ สำหรับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้าย นะคะลูกค้าบัตร วี ไอ พี รอเลยนะคะ
เจ็ดสิบสอง
เออ
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกอ่าเจ็ดสิบหกนะ
เรียกเลยจ้ะ
เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
อุ้ย
เจ็ดสิบเอ็ด
นะเติม ตอนนี้ในการเติมเครื่องนะ เติมน้ำยำนะน้ำปรุงนะ
สี่ร้อยครับสี่ร้อยครับพี่ เอาเขียนตรงนี้ประจำเลยครับพี่อาคาร
แกงอีกแล้ว เดี๋ยวพี่หนุ่มก็แกล้งหนู
ไม่เปิดฝา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ชอบนักแล
น้ำฝนกลัว พี่หนุ่มชอบแกง
อ่าร้านตอนนี้คือตีของหมดเรียบร้อยแล้ว
ลูกค้าครับกระจายตัวหน่อยครับ
ถ้าพี่มารอบหน้าหนูแนะนำให้มาตรงลานอันนี้ตลาดนัดบางทรายเราย้าย
นี่นะ สูตรเด็ดนะปลาร้า
วันนี้มีทหารมาซอยหอมด้วย
อันนี้ปลาร้าเคี่ยวเองเนาะ
อะไรนะคะ
ปลาร้าเคี่ยวเองเลยนะ
ปลาร้าหมักเองค่ะไม่ได้หมักเองกับมือนะพี่
หมัก ฮะ
ไม่ได้หมักเองกับมือนะจะบอกให้
แล้วยังไงไม่ได้หมักเองกับมือ
เออยังไง
หมักเองกับหม้อเนี่ยแหละ
หมักเองกับหม้อ
อ๋อหมักเองกับหม้อนะ
ฮะนี่กระมังยำเหรอ
ใช่แล้วเปลี่ยนใหม่
ได้
เปลี่ยนใหม่นะโอ้โห
ค่ะ
ของเก่าไม่พอ
ของเก่าไม่พอนะ
ต้องเป็นแบบจงโลง
<laughs> อะไรคือจงโลงครับ
บ้านหนูเรียกทรงลึก
อ๋อ <laughs> เนี่ย ดู
คาราเมล แม่เอามาเพิ่มอีกเมื่อกี้
อ๋อ
น่าจะยี่สิบ
นี่เอามาเอามาเติมเพิ่มด้วย
ยี่สิบยังได้แค่นี้เลยพี่เอ้ย
น้ำตาลคาราเมล
คิดถึงใครบางคนนะคาราเมลเนี่ย
เจ๊อันคุณแม่ขอลองคุณแม่ขอเมานะ โกยเข้าไปสิครับ หืมเพิ่งเห็นนะเนี่ยกระมังใหม่เนี่ย
ยังไม่เคยเต็มสักรอบพี่
โกยเข้าไป
นี่นะ
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วพี่ ใกล้เป็นลมแล้วพี่
ใกล้จะเป็นลมพี่
เจ็ดสิบแปดค่ะ รอรอรอได้เลยค่ะพี่
อื
เจ็ดสิบเก้าค่ะ
ม สีน้ำยำนะ
แปดสิบค่ะ แปดสิบโอเคค่ะ
อือหือ ปักหลักชิมไหม
ฮะ
ชิมหน่อย
ชิมมามามา
อ่าปักหลักหน่อย เดี๋ยวน้องฝนก่อนนะ
มาเชิญท่านประธานค่ะ
ขอช้อนขอช้อน
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะขอช้อนนะ เดี๋ยวเรามาดูปักหลัก Channel ชิมกันนะ
จะมากมากเด้
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ชิมน้ำยำให้
หนูจะเอาทิกเกอร์ให้
ให้ทุกท่านได้ ได้ชมกันนะครับ
นะ วันนี้ยุ
ไล่ไหล
นี่
ยุให้ปักหลักชิมนะวันนี้นะ
น้องฝนน้องฝนกำลัง
เอาแบบเข้มข้นไหมคะ
เตรียมมาให้ โอ้ยอันนั้นไม่ไหว
<laughs> ปักหลักร้องโอ้ยนี่นะเดี๋ยวดูปักหลักนะเดี๋ยวปักหลัก Channel นะ
นี่นะครับ
นี่นะ
น้ำยำน้ำยำสูตรพิเศษนะน้ำยำคาราเมล
คาราเมล หืมเป็นไงครับ ยังไงครับ
โอ้ยมัน มันพูดไม่ออกอะมัน
ที่สุดของที่สุด
ที่สุด
มันพูดไม่ออกเพราะมันชาลิ้นใช่ไหมคะ
ชิม ไอ้อันนี้อันนี้เรื่องจริงไม่อวยนะชิมยำมานี่น้องฝนนี่แบบ ต้นๆของประเทศ
ใช่ไหม
บอกเลยนะครับ
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
เอาจริงๆจริงๆ
<laughs> ระดับต้นๆ
นะครับ
เอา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 
ของประเทศเลยนะ
ครับ
ขอแค่อยู่อยู่ในหนึ่งในสิบก็พอ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทำยำต่อนะครับ
อร่อยในแบบของหนูนี่แหละค่ะ
นี่ก็ไปชิมกันมาเกือบทั่วประเทศเหมือนกันนะ
หนึ่งร้อยคนได้เจ็ดสิบก็ภูมิใจแล้วพี่
อืม
นี่ อันนี้แบบไม่ได้อวยเลยนะ อร่อยจริง แซ่บจริงนะครับ ถ้าใครที่ติดตามประหลัด Channel จะเห็นว่าลูกค้ามาแล้วมาอีกนะครับ บางคนบางคนมาเกือบทุกอาทิตย์เลยนะครับ อย่างวันนี้มาผมมาถึงตอนบ่ายโมงครึ่งลูกค้ามารอแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตอนน้ำยำไปโดนกับข้าวโพดนะโหมันลงตัวมาก บอกเลยนะครับ
อะไรนะพี่มันลงอะไรนะ
มันลงตัวครับ
มันไม่ได้ลงไส้เหรอครับ
นั่นแหละครับลงไปตรงนั้นก่อน
อ๋อ
เอาห้าบาทสิบบาทให้เขาแล้วก็เก็บมุกเนี้ยเข้ากุไปเลย
รอบที่แล้วมี
ไม่ใช่แค่นิดเดิมนิดนิดของนิดแล้วก็นิดอีกก็เล่นอ่ะ
เผลอนะ
อย่าเผลอนะเผลอมายิงยิงมุกหนักนะ
ไม่
คลิปคลิปที่แล้วมีทหารมาด้วยนะ
ใกล้แล้วค่ะพี่น้องเหลืออีกยี่สิบใบแป๊บเดียวบางใบก็อย่างเดียว
อีกยี่สิบยี่สิบบินนะครับ
ว่าน้องฝนแต่ง
น้ำซุปใส่ผักลูก
ว่าน้องฝนแต่งตัวสวยนะน้องวัดสวยกว่านะวันนี้ดูน้องวัดดูน้องวัดนี่
เขายอมที่ไหน
นี่นี่
เขายอมที่ไหน
นี่นี่ดูคนนี้
ยอมยอมยอมกันไม่ได้นะ
นี่เป็นยังไงนี่นี่น้อง <laughs> สวยกว่าน้องฝนนะ
เชิญค่ะ น้ำฝนสวยไม่สู้หรอกค่ะ แต่รูไม่ว่าง อุ้ย
อุ้ยพูดอะไรเนี่ย
พูดอะไรเนี่ยหมายถึงเอ่อทางเข้าบ้านนะคะ
อ๋อ
ไม่ว่างเพราะอะไรต้องวิ่งซื้อของทั้งวัน
อย่าว่าอย่าอย่าว่าจะสวยกันแข่งที่ร้านเลย ข้างนอกก็แข่งกันเก่ง
จี อ่าเราเราเราอยู่ในสื่ออยู่นะโอเค ยังไงก็นิส
เอาละแกงกันแล้วทีนี้
ปวดหัว
จะไม่พูดจะไม่ว่าอะไรคุยกันเองแล้วเคลียร์กันข้างนอกก็แข่งกันเก่ง
โอ้ย
มาแล้วนะยกรถนะ
มาแล้วนะครับ
มีไม่เอาอะไรมีไม่เหมือนชาวบ้านเขาไหมคะ
ของหนูไม่มีนะปกติ
นะเดี๋ยวมาดูยกรถนะ
เดี๋ยวนะหนูขอแซลมอน
แซลมอนนะ วันนี้มากี่ตัวครับแซลมอน
วันนี้ห้าตัว
ห้าตัว
หาย
มือหน่อยๆเนาะ
หมื่นหน่อยๆหายไปสามชั่วโมง
อืม เนี่ยปูมานะอืม
ไปจับปลา คุณแม่บอกสงสัยวันนี้ได้ปลาเยอะ ม้าม้าสอง
ผัดม้าสองนะ
เอาแค่สอง
มาแล้วม้ามาแล้วนะครับ
พี่ป๊อป
ตามด้วยกุ้งดองน้ำปลานะ
เจ๊น้อง
ฮะ แรกแบบนางร้อนไงเมือกนางออก
ยังไม่ใส่ผ้าเลือด
ให้นางนี่ไปเหอะอีกไม่กี่เดือนนางก็จะเข้าสู่ร่มกาสาวพักแล้ว
อืม
คราวนี้แหละได้เวลาฉันแล้ว จะได้เต้นกันไหม สงสัยต้องได้ไปกันทุกช่องเลยมั้งคะเนี่ย
งานบวชใช่ไหม
งานบวชนะ
โอ้โห สนุกเลยแหละ
โอ้โห
มันด้วย
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชม
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย
เก็บภาพบรรยากาศตอนเข้าโบสถ์เลยนะ แห่นาคนะแห่นาคนะ ไม่รู้ว่าจะมีขี่อะไรแล้วก็โยกไหมโยกนาคมีไหม
ขี่ซาเล้งนี่แหละค่ะเข้าวัดไปเลย
เออนะเข้า
เอาหอยแครง
หนู
ท่านะ
มาหนึ่ง
บอกปู่ว่าไม่เอาม้ากลัวม้าหลังแอ่น
เอาอันเดียวนะ ขี่ซาเล้งนี่แหละจ้า เข้าวัดไปโลดเอานะนะนะอยู่นี่แล้วค่ะ
กลัวม้าหลัง
เห็นไหมที่สุดใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
ก็บอกปู่จริงๆว่าไม่เอาม้าเขาบอกว่าจะเอาม้าอยากได้ม้าบอกไม่เอากลัวม้าหลังแอ่น ก็เลยใช้รถ
รถคันนี้อาจจะไม่ไม่หรูหราเหมือนเหมือนใคร แต่ก็ไปที่ไหนมีแต่คนรู้จัก แล้วพร้อมดักตีทุกเมื่อ
นะแซลมอนชิ้นโตๆเลยนะ
พี่หนุ่มหนูถามจริง ถ้าหนูหั่นมือตัวเองพี่จะตัดภาพออกไหม
ไม่ตัดครับปล่อยเลย
แล้วใช้ใช้ภาพวนแล้วก็ไปแพนที่โรงพยาบาลชลบุรี
แล้ว เอฟ ซี ก็แห่กันไปเยี่ยม พอไปเยี่ยมเสร็จพวกก็กักพร้อมกันเลยค่ะสี่วัน ขอบคุณค่ะที่รักกัน
นะอืม
อย่างอื่นอาจจะน้อยอีกอย่างอื่นอาจจะเยอะนะคะ ลูกค้าจ๋า
เฉลี่ยเฉลี่ยได้เท่ากันนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามาถึง ปลายทางแล้วนะ วัตถุดิบอาจจะหมดไปมั่งแล้วนะ ไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับ
ไม่เหลือแล้วหรอพี่ เหลืออีกยี่สิบสิบ
ตามด้วยห้าไข่นะ
นะไข่ปูเราก็จะให้เยอะนะคะ
ให้
เพราะว่าไข่แดงเค็มเรามีน้อยนะคะ
เพราะไข่ อืม
ใช่เราก็จะทดแทนกันถามว่าใส่ไหมใส่
เพิ่มเพิ่ม
ปกติเนี่ยจะใส่ครึ่งช้อนนี้ใส่ให้เต็มเลยค่ะ
อ่าฮะ
แน่นๆเลย
เพิ่มไปนะเพิ่มแทนไข่แดง
แล้วหนูจะบอกว่าปูยังไงก็แพงกว่าไข่แดงอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่
ไข่ปูแพงกว่าไข่แดง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยครึ่งโลแล้ว ครึ่งโลเท่าไหร่คะเก้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบเข้าไปแล้วนะ นะ
แล้วก็
แล้วก็จะไข่แดงน้อยลงหน่อยนะเพราะไข่แดงหมดแล้วนะแล้วก็จะเพิ่มไข่ปูไปนะ
ใช่ค่ะ
ทดแทนกันนะครับ แต่ได้ครบทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่
แต่ไข่แดงจะน้อยลงหน่อยนะ
ส่วนกระแสในยุคที่ ราคาของแพงนะครับ
แต่ของจะแพงแทนที่ก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ ราคาไม่เพิ่มนะครับ ปริมาณราคาไม่เพิ่มปริมาณไม่ลดนะยังแน่นกล่องเหมือนเดิมนะครับ
ปัญหาของเรื่องปัญหาของเรื่องถุงน้ำจิ้มไหนคะ ไหนคะพี่พี่ทีมงานขอถุงถุงอะไรพี่ตองถุงที่ใส่น้ำจิ้มยังไงคะไหนดูซิหลังจากที่เราคุยกันแล้วเราจะ ใส่ซองใช่ไหม นี่นะคะสำหรับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะเราก็แก้ไขเลย
ไหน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 
แก้ไขเลยนะครับ
อืม
ค่ะ ถ้าลูกค้าแกะยากก็อีกเรื่องนึงนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ใส่ไว้มันดีค่ะพี่ถุงอ่ะมันปลอดภัยดี
อ่า
คือทุกอย่างพอเกิดปัญหาปุ๊บน้องฝนจะแก้ไขปัญหาหมดเลยนะครับ
ใช่ คิดตลอดแล้วพี่
พยายามปรับปรุงแก้ไขนะให้ดีที่สุดนะ
เขาใส่ถุงไอ้นี่มันเป็นถุงเดี๋ยวบอกนิดนึงอันนี้มันเป็นถุงที่ใส่ใส่น้ำอัดลมขายน้ำแข็งอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าร้านอื่นน้ำยำใส่เหมือนฝนเนี่ยเอาไปใส่ได้หนูเชื่อว่าต้องเจอเหมือนกัน
เจอกับเหตุการณ์ปัญหานี้นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เรา ไปต่อยอดกันได้เลย ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยววันนี้คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะน้องฝนขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี้ก็ขอบคุณสำหรับการชมและก็ติดตามนะครับยังไงฝาก